ตั้งใจมาสาราคามวัดวางน้ำเย็นได้ยินคนสาอยากมาเห็นวัดวางน้ำเย็นห่องบบคือภัยอยู่ต่ำบนเกิงติดลำน้ำที่นั่นคือจุดหมายเปิดกูเกิลแมบนำทางแสนไกลมากราบพระครูสุริยันโบสถ์เสาไม้สูง ตะเคียนหนึ่งเดียวของไทยศาลาหลังงามทําด้วยไม้เห็ุได้จังใดคอยอัสจะรั mm ์ hmm. พระครูผู้น้อยแต่หัวใจสู้สิท์ปู่คำพันโษ์ปัญโยชื่อสุริยันคือพระผู้สร้างแห่งวังน้ำเย็น